สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะแล้วก็หลวงพ่อลุ่งนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ด้ามรวมฝักสิบสี่นิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ เล่มนี้ก็ถือว่าควานช้างนะคะเพราะว่าสิบสี่นิ้วขึ้นไป อันนี้รัดด้วยทองฝาบาทนะคะทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะทุกท่านไม้เป็นไม้มงคลเนาะ ที่เขาจะเอามาทำ ฝักแล้วก็ด้ามนี่ค่ะ อาจจะ แตกร้าวมั่งนะคะนะคะเพราะว่า ยาวนานแล้วเนาะค่ะ เรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ ค่ะดูความแห้งแกร่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ลาย สิงห์กับหัวนะคะทุกท่านเลยค่ะ กับร้ายกลายเป็นดีนะคะทุกท่านเลยค่ะกระหนกดอกไม้นะคะรองเลือดก็จะมีสามจุดนะคะทุกท่านเลยค่ะ สิงห์กับหัวนะคะ นี่ค่ะลายน่องสิงห์ลายน่องสิงห์กับหัวนั่นเองนะคะทุกท่านเลยค่ะ ก็คือความเก่าความแก่เนาะมีดผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็จะไม่สั่นไม่คลอนนะคะอันนี้ก็จะรัดด้วยเหล็กดำนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะสันมีดก็จะหนานะคะทุกท่านเลยค่ะ นะคะท่านใดสนใจทักทายมานะคะค่ะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมเล่มที่สองนะคะค่ะ อันนี้ก็ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วเก้านิ้วกว่าๆนิดนึงนะคะทุกท่านนะคะเฉพาะใบมีดไม่ถึงหกนิ้วขาดหกนิ้วอยู่นะคะนิดนึงนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วย ทองฝาบาท หรือเปล่านะคะขอทับน้ำพูดผิดก็ขออภัยนะคะทุกท่านนะคะเพราะว่าตรงนี้ดำมากๆน้ำมองไม่ มองไม่ออกว่าเป็นขาด ทองฝาบาทหรือว่าเป็นอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะทุกท่านเลยค่ะ ค่ะเรามารับชมข้างในกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นลายจากนารายณ์นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะทุกท่านค่ะอากาศเปลี่ยนแล้วก็จะไม่สบายเจ็บคอนะคะค่ะ จากเทพสัตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านเลยค่ะ ใบก็สวยงามมากๆนะคะนะคะ นะคะมีดเล่มนี้สำหรับพกพานะคะ ค่ะ สำหรับพกพาไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะทุกท่านเลยค่ะ สันมีดใบมีดก็จะหนานะคะค่ะ กำฝักก็จะด้ามก็จะกำพอดีแล้วก็ ประมาณแบบไม่ไม่ใหญ่ค่ะ สำหรับพกพาเลยนะคะนี่ค่ะ เทพสัตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ท่านใดมองหาอยู่หรือว่า อยากบูชานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ โทรมาหาน้ำได้เลย เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะนี่ค่ะ นี่ก็จะปิดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะนี่ค่ะ เหล็กก็จะเก่าแก่เนาะมองไม่ชัดว่าตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กดำหรือว่า ทองฝาบาทไม่ทราบนะคะถ้าน้ำพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดมองหาอยู่นะคะ หรือว่ามีใจรักนะคะ เทพสัตราจากนารายณ์นะคะ อันนี้หลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หลวงพ่อลุ่งนะคะ ด้ามรวมฝักประมาณไม่ถึงแปดนิ้วนะคะ เลยเลยครึ่งมานิดนึง เฉพาะใบมีดก็ สี่นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รัดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ งางาช้างนะคะนี่ค่ะ ตรงปลายๆตรงที่ ตรงที่งาช้างตรงที่ปลายๆนะเขานะคะ จะเป็นด้ามเล็กๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะสำหรับพกพาหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้หลวงพ่อลุ่งนะคะ ลายเปลวเพลิงนั่นเอง เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆ ใบเป็นเลดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบก็จะเป็นเลดนะคะนี่ค่ะ ความเก่าความแก่เนาะตรงนี้ก็จะปิดด้วยอลูมิเนียมขาเป็นโตนะคะ ทุกท่านในตรงกันนี่ค่ะ นี่ค่ะ ท่านก็จะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอยจานนะคะ สลับกับตะกรุดนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลย ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ ค่ะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อลูกนี้แบบว่าพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังสูงส่งมากนะคะ ค่ะ สำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกเนาะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ